บทบาทหน้าที่ของพี่น้องบทบาทหน้าที่ของพี่น้องสามารถปฏิบัติได้ดังนี้1ต้องรักใคร้กรมเกลียวกัน 2. ต้องให้ความนับถือซึ่งกันและก,กัน3ม,มีน้ำใจและมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน4ช่วยกันดูแลความสะอาดในบ้าน 5. พี่น้องต้องมีความสามัคคีไม่ทะเลาะกัน6พี่น้องต้องรู้จักเสียสละให้กันและก,กัน 7. น้องต้องเชื่อฟังพี่พี่ต้องรับฟังความคิดเห็นของน้อง 8. เมื่อทำผิดควรให้อภัยกัน 9. ควรพูดจากันด้วยถ้อยคำที่สุภาพไม่พูดหยาบคายต่อกัน 10. พี่น้องต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ผู้ปกครอง